สวัสดีครับ กราบสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับผม พบพ้อกับบ่าวนอนนาชาแนลนะครับ มื้อนี้มาอยู่โกดังพี่น้อง มาอัปเดตสถานการณ์โกดังนะครับเนาะ มื้อนี้ก็แดดคือเก่า แดดแล้วแดดอีก หลังจากที่พายุเข้าช่วงอาทิตย์ก่อนนะครับ มื้อนี้ช่วงนี้ก็แดดแล้ว มาพี่น้อง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งสิ่งที่ต้องแก้ไขนะครับ แก้ไขสำหรับโกดัง เพราะว่าเกิดจากนี่ครับพี่น้อง พี่น้องเห็นนี่บ่ สายไฟนี่ครับ สายไฟ แล้วก็มันเนื่องจากที่ว่าเฮาสิเปลี่ยนนี่พี่น้อง เปลี่ยน เดี๋ยวข้อยสิแพนไปพี่น้องเบิ่งนะ หม่องสายไฟที่เฮาเข้าโกดังนี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าเฮาสิแก้ไขอันนี้พี่น้อง แก้ไขตรงเนี่ย ตรงช่องลมช่องอันนี้ แต่กี้มันเป็นช่องลมเนาะ เป็นลม บาดนี้มันเจอฝนช่วงเฮ็ดโกดังแล้วใหม่ๆเนาะครับ มันเป็นฝนมันสาดเข้าบาดนี้ พอสาดเข้าปุ๊บก็ให้มาแก้ไข พับมันลงเนาะครับ พับมันลง บาดนี้มันก็บ่ได้ซอยหยังหลายนะครับ ซอยหยังหลาย เพราะว่าก็คือด้านเนี่ยมันสิเป็นด้านทิศใต้นะครับ ด้านทิศใต้ของโกดังนี่ ด้านทิศใต้ แล้วฝนเนี่ยมันสิ ยามหน้าฝนอีหลี มันสิเข้ามาทางทิศใต้ขึ้นไปทางทิศเหนือเนาะครับเนาะ หน้าฝนอีหลี แล้วบาดนี้ฝั่งนี่มันก็ถืกเต็มๆนะครับ ถืกเต็มๆ มันสิเป็นหน้าต่างห้องแพ็คของอันนี้เนาะ ห้องแพ็คของ แล้วก็ห้องไอที แล้วก็ห้องบอสเนาะครับเนาะ ห้องงานบอสก็สามห้อง มันก็สิถืกเต็มๆนะพี่น้อง ก็เข้าคือเก่า แล้วบาดนี้ก็ว่าสิแก้ไข ว่าสิแก้ไขก็คือเปลี่ยนเป็นบานทึบ หรือว่าเปลี่ยนให้มันดีกว่านี้ แต่ว่ามันก็แก้ไขบ่ได้เนาะครับเนาะ เพราะว่าช่างเพิ่นก็ย้านในเรื่องสายไฟ เพิ่นก็มันรื้อออกยากอะนะ เพราะว่ามันยึดติดใส่โครงโกดังโลด เวลาสิแก้ไขมันก็เสี่ยงเนาะครับเนาะ ก็เลยบาดนี้ตัดสินใจบอสเพิ่นซื้อเสาไฟนะครับเนาะ เดินรางเสาไฟใหม่เลย ซื้อเสาไฟใหม่ ตอนนี้ก็ทีมช่างพรทีมเสาไฟเนี่ยเพิ่นก็ เนี่ยพี่น้อง เนี่ยเพิ่นก็มาแล้วนะครับ สั่งเสาไฟมาลง น่าจะสี่ต้น สี่ต้นบ่ สี่ต้นบ่ ก็คือจะมาลงเนี่ยครับพี่น้อง ย้ายออกจากโกดังบานนี้ เวลาแก้ไขนี่ก็จั่งสิแก้ไขได้เนาะครับพี่น้อง ก็จั่งสิแก้ไขได้ ก็คือนี่ เสานี่จะเริ่มจากต้นนี่ เอาออกจากโกดังทั้งเบิดเลยครับ เอาโกดังออกทั้งเบิดเลย พี่น้องมันก็มีหม่องน้ำซึมเนี่ยพี่น้อง ผมก็บ่เข้าใจว่ามันซึมเข้าจั่งใด นี่ขนาดเราเฮ็ดกันสาดแล้วเด้พี่น้อง ว่ากันไว้เด้ว่าบ่ให้มัน แต่ก็น้ำก็ยังเข้าหน้าต่างอยู่นะพี่น้อง นี่เข้าด้านนี้อยู่ ก็ซึมเข้าในพื้นอยู่ ก็ยังหาสาเหตุบ่ได้ว่ามันเข้าหม่องใดอีกได้แน่นะพี่น้อง ก็เลย แต่ว่ามันก็มีรูอยู่เด้ล่ะหม่องนี้ก็เลย มันซึมเข้าขอบปูนบ่ คือจั่งใด มาลงเสาบ่ครับ กะสิย้ายออกจากหม่องนี้นะครับ เนี่ย ช่างเพิ่นมาถามแล้วเนาะครับ เดี๋ยวช่างพร เดี๋ยวเพิ่นก็สิมาวางจุดเนาะครับนะ วางจุดว่าเพิ่นสิลงจุดใดแน่ ตำแหน่งใดแน่นะครับเนาะ อันนี้ก็นี่ เดี๋ยวจั่งเบิ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวช่างพรก็น่าจะมาแหละ เพราะว่าเพิ่นโทรนัดกันแล้วว่าให้ทางช่างเสามาถ่าก่อน นี่ย้ายออกแล้วก็เฮาก็สิได้แก้ไขหม่องนี้เนาะครับเนาะ ก็สิน่าจะฟ้าวเฮ็ดให้มันแล้วก่อนไอ้หน้าฝนมาอีหลีนะครับนี่ แล้วก็มื้อนั้นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนั้นก็เพิ่นว่าสิแก้ไขหม่องนี้ แล้วบาดนี้มันแตก มันเป็นจั่งใด มันแตกต่ำเลยว่าซั่น ช่างน้อยว่าเพิ่นสิมาแก้ไขหม่องนี้ ไฟหลอดนี่ก็บ่ติดแล้วเด้ครับ เดี๋ยวจั่งให้เพิ่นเช็คอีกรอบหนึ่ง นี่แหละครับพี่น้อง ย้ายเสาย้ายหยังเนาะ เดี๋ยวจั่งทำเบิ่งเนาะพี่น้อง ว่าเฮาสิย้ายไปจั่งใดได้แหน่ กำลังสิกินข้าวพี่น้อง กำลังสิกินข้าว นี่ อันนี้ก็เริ่มแล้วนะพี่น้อง สายใหม่ ลงสายใหม่ เอา ช่างพร คือว่าสี่จักต้นนี่ ลงจักต้น
ต้นเดียวครับ
ฮะ
ต้นเดียว
ลงต้นเดียว
จากที่ดึงคือมันที่เขานี่ เพราะระยะเขาให้ได้ต่ำกว่า 30 เมตร มันระยะคน 30 เมตรพอดี
ได้อยุ่นบ่นี่
ได้ครับ
เอาลงเสาเดียว
ครับ ลงเสาเดียวครับ
แล้วก็ยิงเขานี่
แม่น 20 เมตรมันลงหันลงบ่ได้ เพราะว่าเขาเทปูนบ่ได้เด้ แต่ถ้าสองตัว 20 เมตรก็อยู่หลังข้างหน้า
บ่ มันบ่กีดกันแม่นบ่
ครับ
บ่กีดกัน มันอยู่สูงแม่นบ่
อยู่เป็นสูงเลยครับ
สูงเลยหลังคาไปพุ่นบ่
แม่นแล้ว เดี๋ยวนี้คือสองเขาใส่ประโยชน์ได้เด้
แล้วหม่องนี้เขาจะยังไง
แต่ว่ามันเข้านะครับ แต่ว่าสิเจาะฮูเพิ่มอีกสองฮู ใส่น็อตเบอร์ อาจจะเป็นเบอร์ 10 เบอร์ 12 หรือเบอร์ อาจจะได้สุดเบอร์ 12 อ่ะ เบอร์ 10 เบอร์ 12
เพราะว่า
เพื่อให้มีแรงดึงไว้อะ คือมันจะดึงเข้าได้เลย
เออ เพราะว่ามันสิได้เลือกเบิดเลยด้านข้าง
แม่น เลือกก็ตัดออกได้เลย เพราะมีปัญหาครับ ไอ้ตรงเนี้ย สายมันย้อนมันฟาดเราไอ้ตัว
หม่องนี้เขายืนจุดเดียวเนาะ
ตัว
แล้วช่างน้อยว่ามันแตกอีหยังมันแตก
นี่มันแคบลูกตาลนี่ที่ผมเอาออกมานี่
อ๋อ
ที่แรกเขารัดที่ไปคือยังสายที่สามมันบ่ วันนี้ลมมันฟาดเรา ไอ้หัวน็อตน่ะ มันสอดผ้าเทป
แต่หลอดนี่ก็บ่ติดเลย เบิ่งให้นำแม่เด้อ บ่ติดเด้อหลอดนี่
ฮะ
นี่หลอดนี่บ่ สปอตไลท์หลอดนี่วะ บ่ติด
เปิดแล้วบ่
เออ โดนแล้วเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วที่มันบ่ติด เปิด เปิด บ่ติด ลองมาเปิดดูมึง เอา เบิ่งกล้องวงจรนะ เอาฝั่งนี้คือบ่ติดน่ะนะ ก็เลยมาเบิ่ง เอา หลอดมันบ่ติดนี่หว่า เบิ่งให้แหน่มันเป็นหยัง
ให้เบิ่งซื่อๆ บ่
เออ ก็เบิ่งให้มันติดนำล่ะ อ๋อ นี่พี่น้อง ก็กำลังลงนะครับเนาะ ลงเสา เสาเดียวเนาะครับเนาะ บ้านเฮาก็สิดึงมาจากไอ้เมนเสาใหญ่เลยครับ ดึงมาจากเสาต้นนั้นแม่นบ่ เออ ดึงมาก็สิ
เอาสายออกจากไอ้ตัวอาคาร
เพราะว่าเฮาสิแก้ไขด้านข้างนี่เนาะครับเนาะ ช่างเพิ่นก็บ่กล้าแก้ไข เพิ่นย้านสายไฟ <laughs> ก็เลยต้องย้ายออก ก็ดีกันครับพี่น้อง เวลาเฮาแก้ไขอิหยังมันก็สิได้ง่าย ไอ้ช่างพรย้ายนี่ ย้ายให้นำเนี่ย
ไอ้หยัง
นี่แหม แอร์ หันออกข้างนะ บ่ให้หันไปนี่นะ สองตัวนี่ เราว่าห้องมันฮ้อนว่าซั่น คือย้ายหันเบี่ยงมาทางนี่นะ ไอ้พัดลมที่มันเป่าดันมานี่นะ ไปบ้านแล้ว เออ ข้อยก็ลืมเลย แล้วบอกไว้ เนี่ย สองห้องนี่นะ หันออกข้างอะนะ ได้บ่ คือหันให้มันพัดลมทอมาด้านข้างอะนะ บ่ได้ทอไปด้านพุ้นนะ เออ บ่ได้ทอไปพุ้น ให้ทอด้านข้างอะนะ
บ่ให้หันมาเข้าครัว
แม่น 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 ระหว่างซั่นล่ะ บอกให้เด้อว่าซั่น ข้อยก็ลืมเลย มาเหลียวเห็นข้อยยังคิดพ้อบัดนี้ ง่ายเนาะ น่าจะคนขุด
อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวว่าพูดขอ ผมดูเขาฝึกงานนำข่อยซ้อม อ๋อ แล้วถ้าได้ที่อยู่
อ๋อ เนี่ยพี่น้องกำลังเจาะเนาะครับเนาะ เจาะแล้วก็ฝังเสา ก็นี่เสาต้นเดียวแล้วก็ยึดโยงมานี่เนาะครับเนาะ เนี่ยบรรยากาศตอนนี้กำลังอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง ย้ายเสาให้เบิ่งเป็นสัดเป็นส่วน แล้วก็แก้ไขด้านข้างอาคารได้ง่ายเนาะครับเนาะ โอเคครับ